คำสั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ หกสิบแปด ทับ สองห้าห้าเจ็ด เรื่อง ให้บุคคลมารายงานตัวเพิ่มเติม เพื่อให้การรักษาความสงบและการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงให้บุคคลเข้ามารายงานตัวณหอประชุมกองทัพบกเทเวศร์ ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ดังนี้ หนึ่ง นางสุวรรณา ตาลเหล็ก สอง นางพรพิมล ลุนดาพร สาม นางสาวสุณี เหลืองวิจิตร สี่ นางสาวอดาน้อย ห่อมารยาท ห้า นางสาวกฤษสุดา คุณแสน หก นายกวี วงศ์รัตนโสภณ เจ็ด นายนพพร พรหมขัดแก้ว แปด นางอัมรา วัฒนกูล เก้า นายพระรส เฉลิมแสน สิบ นายวิเชียรชนินทร์ สินธุไพร สิบเอ็ด นางสาวภัทรจิต โชติกพานิช สิบสอง นางพรรณราย เมาลานนท์ สิบสาม นายพงเทพ ไชยศล สิบสี่ นายไพโรจน์ อิสระเสรีพงศ์ สิบห้า นายเกษมสันติ จำปาเลิศ สิบหก นายเทียนสวัสดิ์ เทียนเงิน สิบเจ็ด นางภัคจิรา ชุนหะศรี สิบแปด นายนิทัศน์ ศรีสุวรรณ สิบเก้า นายหานศักดิ์ เบญจศรีพิทักษ์ ยี่สิบ นายองอาจ ตันธนสิน ยี่สิบเอ็ด นางสาวรจเลข วัฒนพานิช ยี่สิบสอง นางสาวนุ่มนวล ยพราช ยี่สิบสาม นายอุทัย ม่วงศรีเมืองดี ยี่สิบสี่ นายอานนท์ กลิ่นแก้ว ยี่สิบห้า นายเจติศักดิ์ จันประดิษฐ์ ยี่สิบหก นายสรายุทธ สังวานทอง ยี่สิบเจ็ด นายธงชัย สุวรรณวิหก ยี่สิบแปด นายดนัย ทิพยาน ยี่สิบเก้า นายวิษณุ เกตสุริยา สามสิบ นายสุเมธ ตระกูลวุ่นหนู สามสิบเอ็ด นายสุขเสกพลตื้อ สามสิบสอง นายสุวิทย์ เมนไทยสงฆ์ สามสิบสาม นายวิรศักดิ์ โตวังจร สั่งณวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ อันหนึ่ง กรณีการเชิญตัวบุคคลให้เข้ามารายงานตัวตามคำสั่งคสช.ก่อนหน้านี้ คสช.ขอเรียนชี้แจงทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่า การเชิญตัวดังกล่าว เจ้าหน้าที่จะใช้เวลาในการดูแลและทำความเข้าใจเท่าที่จำเป็นไม่เกินเจ็ดวัน ทั้งนี้ ผู้ที่มีรายชื่อในคำสั่งให้มารายงานตัวของคสช.เกือบทั้งหมดให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และสามารถเดินทางกลับได้ภายในวันที่รายงานตัว จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน